อืมดีดีเนาะแม่อยู่นี่ล่ะ
ใหญ่คัก โอ้แต่นี่ก็ใหญ่
อื มเย็นขึ้นมาเนี่ยอุ
โอ้ ย้ขา
ย ป๊อด
โอ้ยใหญ่แรง
โพดโพ <laughs> สูงนี่ไหมอือหือ
ตูมนี่งามกว่าหมู่ขนาดตูมน้อยเดะนี่ตูมแบเบาะเดะนี่
สวยสดงดงาม โอ้สดงามอุ้ยขอหมูหาเนาะใหม่เนาะ
<laughs> งูหาแล้วนะ
ที่ผ่านมาพ่อเทิงเฒ่าเทิงบ่สดใสอะเนาะ <laughs>
แม่น แต่เห็นแบบนี้สดใสเลยมั้
เอ ยเหมือนอาบน้ำตลอดเวลา เห็ดชนิดใหม่ของเฮาเนาะมันปูเด้อจ้ะเห็ดมันปูเมืองไทยค่ะ
ปูใหญ่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาพบกับสาวนิดบารถค่ะอิสานพาลุยลุยทุกหมายจ้าวันนี้กับภาพพีพระน้องเขาป่าหาเห็ดคือเก่าเด้อค่ะที่การเข้ากะเชียงคำพะเยาเนาะ
อืม
ก็สิขึ้นมาหอดบองเก็บเห็ดค่ะเนาะนาแลนาดำนาเหลือง
มีย่อย
<laughs> เมื่อยแห้งอีดีค่ะเทั้งอากาศอบอ้าวเนาะมามาเบิ่งเห็ดนี่แหละของเฮามื้อนี้เด้อค่ะเฮาสิหมานเห็ดหยังเนาะอ่ะพอแล้วล่ะดอกแรกของเฮา กอแดงไงค่ะฟาดขาไปอีอยู่บักเลิกเลยแต่
ตำป่น
อืมบู
ไป
ขา
อัดลาด
<laughs> เดี๋ยวค่ะดุนไปน้ำกันเนาะเดี๋ยวหมานหมูขึ้นบ่ค่ะ
ดอกแรกมาแล้ว
หน่อยนึงค่ะ ก็แดงจ้ะเฮ็ดปีนี้จะได้บ่เป็นหมูเนาะอุ้ยขาไหมตันจืลือค่ะ
โอ้ ยังงามเลยค่ะ
<laughs> อืมอืม
จุ่มใหญ่เนาะ
ใส่โตกค่ะสวยสดงดงามบุ้ย
พอกันแต่มือบานเท่านั้น
กำลังเริ่มกลางห่มเนาะงอกขาวจ้ากำลังงุมงะค่ะ
แม่นบ่
งุมงะสามดอกโอ้ยบานน้องเสาเลยเนาะ
อืมไปฮอดบ้านนี่เปิงเซิงเลย
นี่ แต่ว่าบ้านกับบานเท่านั้น <laughs> อันนี้กำลังเริ่มกลางห่มค่ะอืม
อย่างงาม
อูตำปนเนาะใส่ไผ่ตูหอมๆจ้ะแซ่บคือกันอืมโอ้ยพอได้ดอกบานแล้ว
แม่น พอแต่เต้นบานแตกๆ
พอแต่รุ่นเบิกบาน <laughs> รุ่นเบิกแซ่บค่ะ
รุ่นผู้เฒ่ามักรุ่น
อืมตัดไปกีบแตกไปบ่
อืมแซ่บเด้รุ่นหวาน
หวานโคแข็งมาก
อืม
กินง่าย เห็นอันใดต้องเอาอันนั้นน่ะเนาะ
ใหญ่ครับ
โอ้ย หนึ่งกินกับตำบักหุ่งค่ะ หาดอกกันแล้วเต็มตาพุ่น เห็ดบ่ทันได้ออกแท้เนาะ
เนี่ย
ออกปลอมๆนะคะ
มันเป็นจั่งใดออกปลอมปลอม
ออก ออกหม้องละดอกสองดอก
ออกติเล่นบ่
<laughs> เห็ดออกปลอมอยู่
ปานเล่นเห็ดน้อยเนาะ
เออ อืม พอแต่เห็ดอูเห็ดตำค่ะหั่น
ดอกบานแต่มื้อใดเนาะ
เห็ด เป็นช่วงยุบช่วงวายเนาะ
ช่วงบาน
อืม พอแต่เห็ดตำค่ะ อืม อุตำใส่อั่น พริกอ่อนเนาะ
อืม
จี่พริกใหม่ๆค่ะ ตรงนี้ โอ้
หากอยู่เลิกแท้
สองดอกค่ะ เห็ดจั่งใดสิหลายฮึ
จั่งว่า
ออกบ่ทันหลายค่ะ น้อยคักปีนี้
ย่างไกลเอานะ
ในที่สุดก็เจอ
ฮอดแล้วบ่ <laughs> ของใหญ่โอ้ของงาม โอ้งามอีหลี
ขาวสะอาด ขาวผุดพองเหมือนอาบน้ำตลอดเวลาค่ะ
พู้นน่ะ
ที่ผ่านมาพ้อเทิงเฒ่าเทิงบ่สดใสอะนะ <laughs>
แม่น แต่เห็นแบบนี้สดใสเลยบ่
เอ้ย เหมือนอาบน้ำตลอดเวลา
มันใส่แป้งใส่น้ำหอมครึกครื้นแหน่เนาะ
อืม มักบ่
มักแหล้ว
สวย
อ้อๆ
อ้าว เก็บแต้มไปเรื่อยๆนะ อ๋อ พ้อไข่ ไข่เดียวค่ะ
อืม บ่รอให้มันเหลี่ยมเลยมื้อนี้ ฮะ
หือ
บ่รอให้เหลี่ยมซื่อบ่
อิหยังดอเหลี่ยม <laughs> อุ๊ย
<laughs>
นี่ๆๆๆ
เอ้อ หือ
ไข่น้อยเพิ่น สองไข่เหมาะเจาะ เห็นหยังวะ อ่า
เห็นแต่เหลืองเหลือง
นิดหน่อย
โอ้นิดหน่อย กำลังห่มผ้านะ
เออ โอ้ โอ้ยเริ่มห่มผ้า นี่มาเบิ่งเบิ่งมีจัก
ใหญ่
ดอก อ๋อ หาดอก
อื
อืม
ม
งามค่ะ อุ้ย ขอหมู่หาเนาะมื้อนี้เนาะ
หมู่ห้าแล้วนะหวานหมู่
หมู่หาแล้ว
หมู่ก่อนหมู่สี่
อืม
อันนี้หมู่ห้า
เดี๋ยวก็ต้องพ้อหมู่สิบ คาดการณ์ว่า
คาดการณ์ว่า
<laughs> งามคัก
นะ
เหลืองขาวแดงค่ะพวกนี้
เริ่มแล้ว
โอ้ยเหลือวะล่ะ กุจีกิน
วิจีเจาะ ได้อยู่ ขาวดอกนี่
โอ้ก็อยู่ผู้เดียว เริ่มแล้วนะ
ขาวโทน
เริ่มเห็นเป็นตุ่มแล้วค่ะ
จากที่เห็นบานนะ
งามค่ะ ตุ่มจ้ะ หมูขาวอีกหนึ่งจุ่มค่ะ พอแล้วพี่น้อง ดอกละกิโล
ปานนั้นเพิ่นบ่
หมายถึงยางนะ ยางกิโลหนึ่งพอดอกหนึ่งค่ะ
ปา
โอ้
ดดอกนี่แหม
ใหญ่แฮง อู้ตำที่ดีนี่เนาะ
บานคักแม่น
ปาด ขาอยู่ใส่แต่เจ้า
ป่นได้เด้อนี่แซ่บคักแท้เด้อนี่
โอ้ถอนบ่ขึ้นค่ะ เออ
เอาไปป่นใส่ปลาแห้งได้บ่ ฮะ
คนแต่เพิ่นก็แซ่บแล้ว
อ๋อเพิ่มสารอาหารให้หลายกว่าเดิมแล้วเนาะ
หอมหอม เห็ดป่าธรรมศาสตร์นะคะ
อู้ใหญ่ครับ ถ้าเป็นจูมมันสิมาทำกำปั้น
ว้ายกำลังหว่า อืม เออ อืม ว่า
ปิดบังมิดเลย
อ๋อเห็ดตะไคร้ค่ะ เห็ดตะไคร้ที่บ่ได้ออกน้ำโพน อืมขา ทางนี้เพิ่นเอิ้นเห็ดดานเนาะ
แม่น
อ๋อคือบ่ขึ้น โอ้
บ่มีแรงถอนเห็ดแล้วนะ
<laughs> ถอนเห็ดบ่ขึ้นนะคะ ย่างไกลหลาย
พอของดีนี่ เห็ดยักษ์ ใหญ่อีหลี ใหญ่บักคักเลยอ่ะ มาเสียเบิ่งนี่เนี่ย สีสันสดใสขนาดโทษนะแดงจึ่งครึ่งอยู่ ใหญ่แฮง มีจูมพร้อมสามจูม
เออ พูดพูดหนึ่งสองสามสี่
ใหญ่คักอีหลีนี่เบิ่งเด้อ เบิ่งดอกนี่มา
เฮ้ย
เนี่ยจูมมันเลยครับ
อ่ะ
เนี่ย
จุ่ม มือมือสาวเน็ตล้างมือ
มา
เอ๊ะขอโทษ
จูมนะ
โอ้ย
บอกของดีคักเลย
ว่าจะจุ่ม ว่าจะสอง
หือ
หุ่นจุ่มหนึ่ง อืม โอ้
จูมนี่งามกว่าหมู่
ของดีในป่าใหญ่ค่ะ
เริ่มดอกแรก
อีบ
พิเศษแฮงดอก
โอ้สองมือถอน บ่ว่าพูดเลยเนาะ
ป๊าดแต่ขาแหม
อุ้ยแต่ว่าบ่เอาไปเนาะบ่เนาะแน่
เอาไปให้ข้อยแหน่
ฮะบ่เอาเอาไว้นี่ล่ะ
เอาให้เพิ่นเป็นเสียซะหั้น
หอมเอาไว้เพิ่นเป็นเสื้อ
พันธุ์นี่หายากเด้อพันธุ์รุ่น
<laughs> ใหญ่ใหญ่คักใหญ่แน่พี่มาเอาอันกินได้เหียอันเอาได้เสียพอรถเสียดายพอเสียดายละไว้เพิ่นเป็นพ่อเป็นแม่อยู่นี่ล่ะ
เนาะ ใหญ่ครับอู้แต่นี่ก็ใหญ่
อื มน่ะแต่ละดอกเนาะออกมาเลือกแห้งเนาะมื้อนี้นะ
แม่น
ประมาณในๆเลยค่ะมาพอจังซี่ก็ใจลมใจเย็นขึ้นมาเนี่ยอุ้
โอ ย้ขา
ย ปวดผู้
ขากินขาดละขาสามขานี่แกงอิ่มเลยผู้เดียว
อืม กินแต่ขาแบบเนี้ย
อืมหวาน
อืมจุ่มนี่ไหมอื
จุ่มนี่งามกว่าหมู่เนาะ
อสวยสุด
อู้ใหญ่ครับ
สามดอกเต็ม
สามดอกเต็มกระตา
มันจะใส่ใหญ่ๆอะเจ๊อ๋ออีกจุ่มค่ะอืม
โอ้ขนาดตูมน้อยเด้เนี่ยตูมแบบเบาะเด้เนี่ย
สวยสดงดงาม จุ่มเลยบ่
อืม
ยังบักใหญ่เลยอืมเห็นแต่สีแดงๆค่ะ
ดอกเดียว
อ๋อ
โอ้ใหญ่แฮง
โพดโพ <laughs> สะท้อนใหญ่คักใหญ่เลย
ไงวะ
เอาได้อยู่
อื้อเห็นน่ะ
ตายไป
เห็ดตำตำแซ่บตำนัวต้อง
พริกอ่อนเนาะ
เนี่ย
อืม
โอ้เต็มตาแล้ว
โอ้โอ้โอ้เจ็บยอดเห็ดแดงว่ะโอ้ยบ่แม่นโอ้ยเจ็บยอดเห็ดหวานอันนี้สิว่าเอาว่าบ่ถือ
เด้ เห็ด คนเด้อเอาหมูแลง
คนอยู่คนแล้ว
คนแซ
กินกับหน่อไม้บ่
่บๆอืม
ตำบักถั่ว
แม่น
กินเจ
เจ
โอ้ยสองสามดอก
เด้
อืม
เอาบ่ได้ดอกหนึ่งเนาะ
ถือ กุจี
เสียดายเนาะ
กินแล้วเรียบร้อยอันนี้ก็สิบ่แม่นค่ะ
เอ้า
ว่าแล้ว
เรียบร้อย
กุจีกินค่ะ
อ้ายืนเหลี่ยมมงๆเลยเห็ดโคนเนาะ
ออนไลน์เห็นแต่ไก่ว่ะ
จับตาขนาดเลย
หัวเหลี่ยม
อืม
มาเป็นหมู่จ้ะอุ้ยพี่น้องตอนนี้พออีหยังค่ะเห็ดชนิดใหม่ของเฮาเนาะมันปูเด้อจ้ะเห็ดมันปูเมืองไทยค่ะ
ปูใหญ่
ดอกใหญ่ๆสวยๆเลยมาเฮาเริ่มเก็บกันมันปูนี่เนื้อเพิ่นจะออกเหนียวๆเนาะ
ผัด
ต้องผัดค่ะ ผัดกับแกงแซ่บเหมือนกัน เนื้อเหนียวคือเนื้อไก่นี่ค่ะ มีกลิ่นหอมเฉพาะตัว เห็นแต่ทางประเทศนอกเพิ่นเก็บเนาะ ทางประเทศเฮาก็มีเด้อจ้ะ ดอกใหญ่ดอกงามเหมือนกันโอ้ย ส่วนมากสิอยู่ดอยสูงเนาะ
แม่น
ดอยสูง สิมีหลากหลายชนิดค่ะ แต่ต่ำสิบ่ค่อยเห็น ปานดอกไม้โอ้ย งามคักงามแน่ เนื้อเหนียวค่ะ เนื้อแน่นน่ะนะบ่แม่นเนื้อเหนียวดอกเนื้อเพิ่นจะแน่นๆอืม
นุ่มๆนั่นนุ่ม
เกือบเหนียวเนาะ บ่ถึงกับเหนียว
ๆบ่หยาบเด้
<laughs> งาม
เหลืองมือ
เต็มตาคือเก่าค่ะมื้อนี้ จุ่มหนึ่งตัว จุ่มค่ะ โอ้สุดงาม
ครึ่งครึ่ง
อืมดีดีเนาะ
งามครับ
มีโฮมอย่างดีค่ะ
แข็งจริงจริงงามงาม
ถ้าตองหนาๆถ้าบ่บานก็บ่เห็นเพิ่นเนาะ
งาม
อู้ตองหนาค่ะ อืม นี่ดอกนี้ หายไปครึ่งละ
ของแซ่บเนาะ
ก็แดงอีกดอกค่ะ ขาอยู่ไหน สดสด
ชัดเจ๋ว
บานมัน ละโงกค่ะ เอาไปฝากลินดาก่อน ลินดาถามหาแต่เฮ็ดบาน อืม ดอก
นี่คอเขียว
ออกคอเขียวค่ะ
ครับ
โอ้ สิรถ เถาละ อืมหมดเจาะ
อืม
หมดท่านเถาค่ะ ว่าหมดเจาะซื่อๆ คอเขียวนี่ดอกเพิ่นสิคล้ายๆเฮ็ดนั่นแหละแล้วเนาะ
อืม
โอ้ยแมงเจาะ แต่ว่าดอกเพิ่นมีสีเขียวค่ะ นี่ละค่ะ
นี่บ่
นี
อู้
่ เอาได้บ่เนี่ย อืม
เอาได้ซ้ำได้แล้ว งามเนาะ
ดอกหนาดอกใหญ่ค่ะ รสชาติเหมือนหน่าแหล่เลยเด้อจ้ะ แต่ว่าเพิ่นชื่อว่ากอเขียวนะคะ หรือว่าหน่าแหล่หลังเขียวค่ะ ดอกนี้งามเลยค่ะกุจีบ่ทันได้กินอยู่
โอ้สามตัว
เห็ดแดงน้ำหมากจ้ะอุ้ยสี่นะ อืมซ่อนกันอยู่บ่แม่นเห็ดกอเด้อจ้ะอันนี้แดงน้ำหมากค่ะโอ้เห็ดผึ้งดำค่ะเห็ดผึ้งอีกชนิดหนึ่งสิแซ่บเนาะบาลนเนาะ
แซ่บแน่เห็นไหม
ถ้าผู้ใดเคยกินค่ะ
ติดใจเลยแหละ
แต่อันนี้ก็บ่เคยกินแต่กี้เนาะบัดนี้เคยกินค่ะพี่น้องอุ้ยติดใจผึ้งดำค่ะหอมหวานอร่อยอืมโหสามทหารเสือเสือหนึ่งน่าจะถือโจมตีแล้วค่ะ <laughs> ถือจีโจมตีแล้วได้สองค่ะ
ถึงหลักกูแล้ว แบ่งกันเฮา
ไปลงเมียกันเนาะมื้อนี้เนาะพ่อละค่ะเฮ็ดเต็มตาแล้ว
เมื่อยละ
<laughs>
<laughs> ย่างบ่หวาดบ่ไหวละขึ้นมาไกลแฮงมื้อนี้ไกลคักกว่าเก่านะสำหรับคลิปนี้ก็เสียมลาพาจาก
เอาค่ะ
พ่อใหญ่แม่ใหญ่
เอามาเบิ่งผลงานของเฮาเนาะ
พี่ป้าน้าอา
หมานอยู่เนาะมาแล้วเนาะ
หมานหมานหมาน
เฮ็ดอุเฮ็ดแกงเฮ็ดตำเฮ็ดต้มค่ะ
ได้สู้เฮ็ดนี่
ได้สู้เฮ็ด
มา
<laughs> หมานสู้เฮ็ดค่ะอู้ก็ถือว่า
ใส่ได้
หมานอยู่เนาะ
อืม
บ่เสียเที่ยวค่ะแต่ได้ถ้าชอบถ้าใช่ค่ะฝากพี่ฝากน้องก็ไลค์ก็แชร์จ้าให้สารนี้เด้อค่ะอิสานพาลุยเรื่องทุกหมายค่ะพามาเลาะโคกเลาะปลาขึ้นดอยเก็บเห็ดนะคะวันนี้ก็หมานคือเก่าเต็มกระตาจ้ะจะได้กะขอพี่น้องเนาะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ซันนี่น้องค่ะแล้วก็กดติดตามเนาะค่ะเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆของเฮาเนาะค่ะจะได้คลิปนี้ก็สิลาไปก่อนเนาะปะโลเนาะ
แม่น
มาเถอะค่ะ
หมานหลายหอมเห็ด
หอมแห้ง เฮ็ดไหม
ไปฟ้าวไปแกงเห็ดกินเนาะ
อ่ะไปคลิปนี้ก็สิลาไปก่อนละค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับไป